Audio Jungle. Audio Jungle.
คำเตือน จงลงทุนกับสิ่งที่เรารู้ ทุกการลงทุนหรือการทำธุรกิจต่างๆ จะมีคนที่ทำเงินได้จากมันเสมอ และจะมีคนที่เสียเงินหรือขาดทุนกับมันเสมอเช่นกัน ดังนั้นก่อนที่เราจะลงทุนหรือทำธุรกิจควรศึกษาหาความรู้หรือหาที่ปรึกษาที่เขาประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องนั้นเสมอ สวัสดีครับ เอ่อ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับ ธนงศักดิ์วชิระศิรินะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ แล้วก็เจอที่ช่องทาง YouTube ห้าสิบสอง ตำราบาคาร่าออนไลน์นะครับ นี้ก็เป็นวันที่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ยังมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่มานำเสนอนะครับ เป็นเทคนิคที่มาแรงประจำสัปดาห์ที่ สิบสอง เลยแล้วกันนะครับ ว่ากันได้นะครับ ก็คือ CROSSOVER นะครับ ดูยังไงนะครับ ใช้ยังไงนะครับ ขั้นตอนการใช้งานง่ายๆครับ ก็คือเลือกห้องที่เคยเกิด เอ่อ เค้าไพ่มังกรนะครับ แล้วก็ห้องที่น่าจะเกิดเค้าไพ่ปิงปองนะครับ วิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกตก็คือ อ่า สังเกตที่ตารางเค้าไพ่หลักนะครับ แล้วก็ดูที่สกอร์ล่าสุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าฝั่งไหนชนะให้เล่นสีฝั่งตรงข้ามแค่นั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวส่วนการเดินเงินนะครับ เราจะแบ่งการเดินเงินเป็นสี่ไม้นะครับ เทคนิคนี้อาจจะงงว่าผมได้มาจากไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผมได้มาจากกลุ่มเทคนิคบาคาร่าต่างประเทศเลยนะครับ คือมิสเตอร์เอ่ออะไรเนี่ย บอนสันนะครับ บอนสันนะครับ ก็สามารถไปดูที่ช่องทาง Facebook ของแกก็ได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ต่างประเทศใช้มาเนิ่นนานเหลือเกินนะครับ ก็เทคนิคนี้กำลังฮิตมาแรงในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันใช้ยังไงควบคู่กับวิธีการเล่นเลยแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่งเนาะ อ่า เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เราก็เลือกคาสิโนไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เว็บไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเล่นเว็บเดียวผมนะครับ คือผมมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาเทคนิคดีๆในการทำกำไรนะครับ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเลือก เอ อี แล้วกัน หรือ คาสิโน เอส อี นะครับ ที่เป็นที่นิยมนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเทคนิคนี้มันเป็นยังไงมายังไงนะครับ อ่ะ อาจจะไม่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวอธิบายไปพร้อมในคลิปเลยแล้วกัน พร้อมกับก็การเล่นนะครับ การเล่นเงินผมจะเล่นแค่สี่ไม้นะครับ คือถ้าผมได้ ถ้าผมแทงเข้า ผมจะเดินเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าแทงผิดเนี่ย ผมจะแทงเป็นตามสเต็ปการเดินเงินแบบนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ นะครับ ในการเดินเงินนะครับ อ่า นะครับ พอเข้าใจเนาะ ห้องนะครับ วิธีการเลือกห้องง่ายนิดเดียวนะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับ คือ วิธีการเลือกห้องนะครับ ก็ ควรเลือกห้องที่เคยเกิดมังกรนะครับ เค้าไพ่มังกร แล้วก็ห้องที่น่าจะเกิดปิงปองในทิศทางต่อไปนะครับ เหมือนห้องหกนะครับ ห้องหกตรงนี้นะครับ เอ่อ เราให้มังกรตัดก่อนนะครับ แล้วก็ห้องห้าเนี่ย เห็นไหม ห้องห้าตรงนี้เนี่ย น่าเล่นนะครับ เหมือนมังกรเพิ่งตัดนะครับ คือห้องไหนเนี่ยดูทิศทางการออกไพ่ในเค้าไพ่หลักของเขาเนี่ย เหมือนมันคิดว่ามันจะเป็นมันไอปิงปองเนี่ย หรือสองตัดสองเนี่ย ห้องสี่ ห้องห้าเนี่ยน่าเล่นนะครับ ไม่ควรเลือกห้องที่เกิดเสมอบ่อยๆ อย่างเช่นห้องสามนะครับ แล้วก็ควรเลือกห้องที่ แจกไพ่ไปแล้วสัก สิบห้า เทิร์นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกที่ห้อง เอ่อ ห้องห้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ นะครับ วิธีการเล่นนะครับ เดิน bet เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมจะนับเป็นหนึ่งหน่วยนะครับ
Start betting. Good luck to you, honey.
เสียงดังมากขออภัยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม้นี้ไม่ทันนะครับ เรารอก่อนนะครับ เราจะสังเกตแค่ตรงนี้นะครับ ตารางหลักนะครับ เค้าไพ่หลักตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมหมุนๆอยู่นี่นะครับ ผมจะเดินแค่ไม่เกินสี่ไม้นะครับ ถ้าผม ได้แล้วผมก็จะลุกนะครับ จงมีวินัยนะครับ ไม้นี้สังเกตดูน้ำเงินชนะนะครับ เราจะเล่นแดงนะครับ เบ็ดที่ผมใช้เริ่มต้นนะครับ ผมจะเดินเบ็ดที่ หนึ่งพัน นะครับ ไม้นี้น้ำเงินชนะเนาะ ตรงนี้นะครับ น้ำเงินชนะ เราเล่นแดงครับ หนึ่งพัน ครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ เล่นง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผม ดู report ให้ดูนะครับ ก็บวกมานะครับ นะครับ ดูนะครับ บวกสดๆนะครับ มันก็มีผิดมั่งนะครับ ถูกมั่ง แต่เล่นจริงเจ็บจริงครับ ยุทธนี้นะครับ เอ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  สวยครับ player มี มีสิบครับ banker สวยครับ ขั้นแรกนะครับ เกือบลืมนะครับ อย่าลืมตั้งเป้าอนาคตตัวเองไว้นะครับ ว่าจะเอากำไรเท่าไหร่นะครับ บวกเท่าไหร่แล้วควรจะลุกควรจะรอนะครับ ไม้นี้นะครับ สังเกตดูเราแตกไปนะครับ น้ำเงินยังชนะนะครับ ผมยังเดินแบบ step เดินเงินที่ผมใช้คือ หนึ่งหนึ่งสองสี่ นะครับ ไม้นี้ผมยังย้ำแดงไปที่ หนึ่งพัน อีกนะครับ อ่า CROSSOVER เนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เหมือนแบบว่า ถ้าเขาแปลมาแล้วมันก็น่าจะเหมือนว่าไม่กินก็จาวอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่น ง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ตรงนี้เราขาดทุนไป หนึ่งพัน นะครับ ใจดีๆคนสวย มา ขอแต้มดีๆหน่อยลูก สวยครับ player บอร์ดครับ banker มีห้าครับ ขอ ace หน่อย ขอ ace หน่อย อ่า โอเค player มีสี่เรามีเจ็ดนะครับ ตอนนี้ อื้อหือบอร์ดไปครับ หมายนี้เท่าทุนแล้วครับ เสมอตัวนะครับ เสมอตัวนะครับ เดิน bet เท่าเดิมนะครับ คือ หนึ่งพัน ต่อไปนะครับ เราขาดทุนไป ห้าสิบ บาทนะครับ หักค่าน้ำไปนะครับ ไม้เมื่อกี้ banker ชนะนะครับ เราจะเล่น player นะครับ เดิน bet หนึ่งพัน เหมือนเดิมครับ อ่า สังเกตดูแค่ตารางหลักแค่นั้นนะครับ ผมจะเล่นสักห้าไม้แล้วกันนะครับ ไม่เกินห้าไม้นะ ตอนนี้เราเล่นไปสองไม้นะครับ ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไปก็ กี่นาทีแล้ววะ ประมาณ สาม สี่ ห้า นาทีได้แล้วแหละ เก้ามาแล้วขอกงนะลูก สวยครับผม โอเคครับ มีชนอีกยึดเค หลังเสมอเราจะรอนะครับ หลังเสมอเขาให้มันจะชอบเปลี่ยนชอบเหวี่ยง แล้วก็ควบคุมยากนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเลือกที่จะรอดีกว่านะครับ เล่นแบบตามแผน เล่นแบบใจเย็น คิดแบบนักลงทุน อย่าเล่นแบบผีพนันนะครับ ถ้าเล่นแบบผีพนันเนี่ย ยังไงคุณก็ กะเล่นเล่นรีบเล่นรีบลุกอ่ะ อันตรายนะครับ แบบนั้นน่ะ โห ตอนนี้เล่นไปสามไม้ ถูกหนึ่งผิดหนึ่ง เสมอหนึ่ง ครบสาม step เลย ครบทั้งสามรูปแบบเลยนะครับ หลังเสมอเนี่ย ยังว่าครับ ไม่ควรจะเล่นละ ควรที่จะรอไปดีกว่า ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่งกับมันนะครับ เพราะว่า คิดไว้เลยว่ายังไงแม่งหมุนทั้งวันอยู่แล้ว แม่งแจกไพ่ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว คือเขาทุนหนาอยู่แล้ว การเล่นคาสิโนออนไลน์เนี่ย มันดียังไง มันดีที่เราเลือกห้องได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกเดิมพันได้ว่าเราจะลงสูง เอ่อ ลงมากลงน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะ ไม้นี้ player ชนะไปเจ็ดแต้มนะครับ ไม้ต่อไปเราต้องเล่นฝั่ง banker คือแดงนะครับ อัดไป หนึ่งพัน บาทครับ นะครับ เล่นตามแผนนะครับ อย่าออกนอกแผนนะครับ เสียแล้วลุกนะครับ อย่าเติมเพิ่มนะครับ ให้หยุด หยุดพักก่อนนะครับ ทิ้ง จังหวะทิ้งเวลาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดูตัวเองด้วยว่า เอ่อ วันนี้มันเป็นวันที่แย่ของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าวันไหนที่ดีนะครับ เล่นยังไงก็บวกครับ แต่ถ้าเรามีแผนที่ดีเนี่ย เล่นยังไงเราก็บวกเดิม เอ็ดลูก สวยครับ ขอเจ็ดแปดเก้ามา เออ มีสี่ player มีหนึ่งครับ banker สี่ครับ กงลูก เอ็ดก็ได้ อื้อหือ สั่งได้ดังใจ อย่างกับก๋วยเตี๋ยวครับ ไม้นี้ อื้อหือ อื้อหือ เราเล่นไปสี่ไม้เนาะ เรามีกำไรแล้วนะ ตามหลักเรามีกำไรแล้วนะ เลิกก็ได้นะ ผมไม่โลภนะ ผมมีแผน เออ โอเค ผมได้กำไรมาพันหนึ่งอ่ะ เออ เนี่ย คือคิดแบบนี้เนี่ย โอเคแล้วนะครับ เราไม่ต้องแบบว่าไปฝืนต่อเล่นให้มันครบนะครับ คือกำไรที่เราตั้งไว้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนแค่นั้นนะครับ อ่า จะเป็นตัวนี้ผมมาที่ทุน หมื่นเก้าพัน ใช่ไหม ผมเอาแค่ไม่ถึงสิบก็ได้ คือถ้าเอากำไรน้อยๆอ่ะ ความเสี่ยงมันก็น้อยตามอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทุนเยอะๆแล้วเอากำไรเยอะๆเนี่ย แบบนี้เนี่ยอันตรายนะครับ คิดแบบคนโง่อ่ะ พูดตรงๆเลยว่าคนโง่นะครับ แต่ว่าถ้าคนฉลาดเนี่ย เขาเอาทุนเยอะๆมาแลกกำไรน้อยๆเนี่ย ยังไงเขาก็ปลอดภัยนะครับ แบบผมนะครับอลองคิดตามผมดูแล้วกันนะครับ ว่าเล่นยังไงเนี่ย เล่นให้ได้ เล่นยังไงไม่เคยได้ถอน เล่นยังไงไม่เคยบวก เล่นยังไงไม่เคยเอ่อเสียตังค์เนี่ย ลองดูนะครับ วิธีการนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้ผมก็มีแนวคิดดีๆให้ แล้วก็มีเทคนิคดีๆให้กับเทคนิค CROSSOVER นะครับ ที่มาแรงประจำสัปดาห์ที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจสงสัยติดขัดอะไรนะครับ เกี่ยวกับเทคนิค CROSSOVER นะครับ สามารถทัก Facebook มาหาผมได้นะครับ ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวว่าผมโกหกนะครับ อ่ะ เกือบลืมนะครับ เนี่ยทักมาก่อนนะครับ อ่า ทักมานะครับ Facebook ธนงศักดิ์วชิระศิรินะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งช่องทางในการหาความรู้นะครับ กลุ่มนะครับ กลุ่มเกี่ยวกับเทคนิคบาคาร่าโดยตรงนะครับ มีถึงสามกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มหนึ่งใกล้จะเต็มแล้วนะครับ แต่กลุ่มสองก็สี่ร้อยเหลืออีกหนึ่งร้อยกว่าคนก็น่าจะได้ กลุ่มสามก็ยังเหลือเยอะนะครับ เข้าฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น พร้อมแจกเทคนิคฟรี ไม่จำเป็นต้องเล่นกับผมหรือเล่นเว็บผม คือทุกเทคนิคเนี่ยใช้ได้กับทุกเว็บที่ผมมาลงเอาเอามาไอทำให้ดูเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ